สวัสดีครับ ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้พามา ดูชุดเครื่องเสียงรีโว่นะครับ คันนี้จะเป็นชุด 10 นิ้วนะฮะ ตู้ฟาดนะครับ แต่ว่าคันนี้มีทำแผงประตู ก็คือระบบใหญ่นะครับ เพียงแต่ว่าใส่ดอก 10 นิ้ว เพราะว่าอยากได้ตู้เตี้ยๆเนาะ แล้วก็มีไฟนิดหน่อย แผงหลังไม่มีนะฮะ
อยู่มองใดแนมไปหลอดบ่เห็นทางเก่งยิงหักเขาบ่ใส่ห่างหาห่างใส่หมูลอใส่กบมือนี้ก็พอเข้าใจคันเจ้าบ่เลือกสิคบความหักที่เราก็ต้องจบด้วยการลบแก้วด้วยดีกรี ฉันก็เป็นแค่เพียงคนขี้เหล้า เธอก็คงไม่เข้าใจเธอชอบเรียกฉันว่าไอ้ขี้เมา ขอโทษทีนะหวานใจตัวฉันมันมีแต่คำว่าดีกรีขอโทษเธอนะคนดีต่อให้เวลาผ่านไปจะเป็นปีแต่ฉันยังรักเธอนะคนดี ขี้เหล้าสิเว้าอีหยังก็บ่คือมีเพียงแค่ใจเนาเนามันควรนั่งเหงาอยู่ซื่อๆปล่อยให้เขาได้เศร้าไปเสียใจส่ำใดก็ตามคือมันควรหูโตมันควรจื้อมาเป็นตะคือกะเฮ็ดใจอนาคตอยู่หม้องใดแนมไปหลอดบ่เห็นทางเก่งยิงหักเขาบ่ใส่ห่างหาห่างใส่หมูรอใส่กบมือนี้ก็พอเข้าใจคันเจ้าบ่เลือกสิคบความหักที่เราก็ต้องจบด้วยการลบแก้วด้วยดีกรี
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแทน ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา
โอเค ก็เริ่มดูจากระบบนะครับ คันนี้ก็จะมีชุดฟิวส์หน้ารถ มีอะไรครบเลย แล้วก็มีลำโพงหน้ารถด้วยนะครับ เป็นลำโพง 8 นิ้ว เฟสปลั๊กนะครับ ก็ติดตั้งพร้อมผ้ากันน้ำให้อย่างดีครับ ไม่ โดนน้ำฝนล้างรถได้ปกติครับ แต่อย่าฉีดน้ำแรงเข้าไปนะฮะ ส่วนด้านในนะครับ คันนี้ก็ เปลี่ยนไปใช้จอ Android นะฮะ จอ Android 9 นิ้ว แรม 4 สเปคแรม 4 นะครับ แล้วก็ปรี 5 แบน พร้อมช่องใส่ปรี ที่วัดโวลต์นะฮะ แล้วก็คันนี้จะเก็บรายละเอียดเรื่อง damp เนี่ยจะครบเลยคือคันนี้ลูกค้าจะเน้นเสียงก่อน คือเน้นรายละเอียดทั้งหมดเลยครบเลยนะครับ ก็มีตั้งแต่ damp ประตูนะฮะ damp ประตูด้านในด้านนอกนะฮะแล้วก็ damp หลังคา นะฮะแล้วก็ damp แผงหลัง damp พื้น แล้วก็ damp cab damp cab ด้วยนะครับ เพราะว่า ชุดเครื่องเสียงที่ผมแนะนำให้ damp เนี่ยส่วนถ้าเน้นเบสนะครับผมก็มันจะมีจากหลังคาแผงหลังพื้นเนี่ย cab เนี่ยก็อีกหนึ่งปัจจัยที่ควรทำนะครับ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมองข้ามเนาะให้ damp ประตูก่อน damp ประตูเนี่ยมันจะได้ในเรื่องของดนตรี ถ้าเป็นแนว SQL ถ้าลูกค้าเน้น ฟังรายละเอียดดนตรีเนี่ยโอเค damp ประตูก็จะดี แต่ถ้าเก็บงานทั้งหมดเนี่ย cab เนี่ย มันคือหัวใจเลยครับ เพราะว่ามันเบ่งค่อนข้างเยอะ ตอนผมถ่ายคลิปเนี่ย cab มันจะลั่นเนี่ยเคยเห็นไหมฮะ cab มันจะดีดเป็นเต้นเป็นเพลง ไม่ว่าจะเป็นรถ cab หรือรถ4ประตูเนี่ยก็ต้องเหมือนกัน ส่วนแผงประตูคันนี้เลือกทำครึ่งบานนะครับ เป็น 8 นิ้วคู่เป็น phase plug ก็คือทั้งคันเนี่ยใช้ลำโพงสเปคเดียวกันหมดเลยนะ ส่วนแหลมเนี่ยคันนี้จะใช้เป็นยี่ห้อ Awesome นะ เน้น รายละเอียดของปลายเสียงแหลมมาเยอะขึ้น Awesome เนี่ยก็เรื่องจะได้เรื่องปลายรายละเอียดเสียงแหลม เยอะขึ้นนะครับ ไม่ดนตรีจะไม่ฟุ้งมากแต่ ถ้าคนที่ชอบแนวแบบจัดจ้านหน่อยก็ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยเหมาะ แต่ตัวนี้เน้นฟังเพราะเนี่ยจะดีนะฮะ ก็ Power Amp ที่ใช้ขับเนี่ยก็จะเป็นPower Amp Class D นะ Power Amp Class D 4 Channel นะฮะ พร้อมพัดลมระบายความร้อนมีครบนะครับ Class D ตัวนี้จะเป็น Class D ตัวใหญ่นะฮะก็ วัตต์สูงวัตต์สูงก็อยู่ประมาณสัก200คูณ4กลมๆนะที่วัตต์แท้นะครับ ทำไมไม่ใส่ลำโพงที่เป็นฝาหมวกหรือเป็นปากแตรใช่ไหมครับ คือผมดูแล้วลูกค้าน่าจะมีต่อคันนี้น่าจะมีต่อไปเล่น 12 นิ้วแน่ๆนะครับ ก็ทำสเปคนี้ให้ก่อน แล้วก็แผงประตูเนี่ยเราก็ทำ spacer ทำอะไรให้ครบเลยด้านใน ก็เรียกว่ารายละเอียดครบนะครับ ก็รองรับเผื่อลูกค้าจะเล่น 12 นิ้ว คิดว่าน่าจะไปแน่นะฮะ เพราะว่าถ้าทำทรงนี้แล้วนะ ก็ลูกค้าเน้นน่าจะเน้นเบสฟังหนักหน่อยประมาณนี้ครับ ส่วนตอนนี้ Power Amp เนี่ยขับเบสเนี่ยก็จะใช้เป็น 2,000 RMS คือทำชุดนี้รอ 12 แล้วนะถ้าลูกค้าไป 12 ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแอมป์ ส่วนดอกที่สเปคที่ใส่อยู่ก็จะเป็น 10 นิ้วนะแม่เหล็ก 180 นะ คันนี้เสร็จดึกนะครับ เพราะว่าทำเยอะนะฮะทำเยอะ ก็ ผมก็เลยไม่ได้เปิดเสียงดังนะเปิดเบาๆให้เป็นดูทรงเอาแล้วกันนะครับ ไม่ได้เน้นรายละเอียดดนตรีเยอะไม่ได้อัดนะครับเพื่อนๆถ้าใส่หูฟังดูก็จะรู้ว่ามันเบสจะไม่ได้เร่งดัง เพราะว่า มันดึกแล้วเดี๋ยวโดนด่านะฮะ ก็เอาประมาณนี้แล้วกัน ก็สนใจงานติดตั้งแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 089-644-0504 นะฮะช่องทางการติดตามก็จะมีทั้ง TikTok YouTube Facebook ก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ